สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคุณทั้ง 12 ราศีนะคะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะประจำเดือนพฤษภาคม 2559 ลูกแก้วของเทวีอโฟไดต์เกิดขึ้นนะคะชาวราศีเมถุนนะคะในเรื่องของงานก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะมีการติดต่อเกี่ยวเนื่องกับผู้คนมากมายเกิดขึ้นนะคะเพศตรงข้ามยังพอที่จะช่วยเหลือโดยเฉพาะเพศตรงข้ามที่อายุมากกว่าหรือจะเป็นชาวต่างชาตินะคะจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในแง่ของการทำงานได้อย่างดีนะคะในช่วงเดือนนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้าถ้าหากคิดจะขอเครดิตสินเชื่อ SME ต่างๆเพื่อจะขยายธุรกิจนะคะสามารถกระทำได้มีคนให้การช่วยเหลือคุณอยู่ก็ขอให้เป็นเพศตรงข้ามแล้วกันนะคะถ้าคุณเป็นเพศหญิงก็ลองให้ไปติดต่อกับเพศชายไว้นะคะส่วนคุณเป็นชายก็ไปติดต่อกับเพศหญิงไว้ก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะคะเรามามองกันถึงในแง่ของการเงินดีกว่าการเงินได้ไพ่2ถ้วยขึ้นมาค่ะเรียกได้ว่าได้เงินโดยเสน่หานะคะได้เงินจากเพศตรงข้ามนะคะมีเข้ามาประปรายนะคะแล้วใครที่ทำงานเกี่ยวพันกับความสวยความงามการเงินก็จะสะพัดมากมายเลยทีเดียวค่ะในช่วงเดือนนี้สำหรับคนทำงานประจำทั่วๆไปคุณก็อาจจะเสียเงินให้กับเรื่องของการซื้อของขวัญของฝากให้กับคนรักหรือจะเป็นในเรื่องของการซื้อหาข้าวของอะไรที่มาประดับตกแต่งตัวหรือรสนิยมให้ดูดีมีสไตล์เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการเงินคุณก็จะหมดเปลืองไปกับเรื่องพวกนี้ค่ะแต่คุณยังโชคดีเพราะว่ายังมีรายได้ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในแง่ของความรักเป็นเช่นไรค่ะความรักเกิดมาได้ไพ่8ถ้วยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะถ้าไพ่8ถ้วยมันหมายถึงคนรักห่างเหินออกไปหรือไกลจากกันไม่ค่อยติดต่อไม่ค่อยสื่อสารไลน์ที่เคยโทรมาหรือทักมาบ่อยๆก็จะค่อยๆเงียบหายไปก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะเขาอาจจะมีติดภารกิจหรือเป็นลักษณะของการที่ ติดใจกับสิ่งใดต่างๆซึ่งทำให้เขาห่างเหินออกจากคุณไปได้นะคะในส่วนของคนที่ยังโสดอยู่ก็คงยังต้องโสดต่อไปค่ะแม้จะมีคนเข้ามาจีบนะคะแต่ก็มาไม่นานแล้วก็หายไปอีกเพราะฉะนั้นยังโฟกัสใครไม่ได้ในช่วงเดือนนี้ต้องรอดูไปสักระยะนะคะ